Reaction EMS Earth Mix Space EP 8ชื่อ1แฮก1มาแล้วจ้ามาต่อกันที่ EP 8 EMS Earth Mix Space อ่ะไปดูซิว่าเขาจะพาเราไปทำอะไรกันไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
เราอะอยากได้รูปครอบครัวกันใช่ไหม
เฮ้ย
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 ครอบครัว
เฮ้ย เมื่อกี้เขินเหมือนกันนะดี
เออ
พิมพ์มันจะซิม
The Sim อ๋อ
อย่างเงี้ย หรือว่าไฟไหม้ ไฟไหม้
The Sim วิ่งอยู่ในบ้าน
เอิร์ธ เอิร์ธน้ำท่วม
น้ำท่วมเข้ามา
EarthMixSpace
ห้องคุณคุ้นไหมฮะ
คุ้นๆไม่ได้มาสักพักใหญ่แล้ว
เฮ
เพราะว่าอะไรงานเยอะ
้ยเหรอห้องพี่เอิร์ธนะ
งานเยอะมากทำงานถ่ายซีรีส์
ครับผมรู้สึกไงบ้างหลังจากที่ได้กลับมาบ้านหลังนี้
รู้สึกว่าบ้านเป็น
บ้านหลังนี้
เป็นอะไรอ่ะ
แกแล้วเขายิ้มอะไรกัน
บ้านเป็นอะไรอ่ะทำไมมันร้อนขนาดนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านคุณเหรอ
อาจจะกลุ่มกลีบ
แอร์เสียครับเพราะว่าเหมือนน้ำแอร์มันร่วงลงมา
แอร์เสีย
อ๋อ
ตรงใต้แอร์แล้วก็เลยก็ต้องไปนอนห้องเล็ก
อืมอืมอืม
อ๋
ใช่
อืม
อ
อันนี้ก็คือกระเป๋าเดินทางทุกใบที่เอาไปต่างจังหวัด
ยังไม่ได้ซ่อม ยังไม่ได้เก็บ
คือช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าพินัยกรรมการประเทศเนี่ย
ครับ
ต้องบอกเลยว่านิทานพันดาวเนี่ยเราอาจจะไปหลายจังหวัดแต่ถ้าเทียบกับพินัยกรรมการประเทศแล้วเนี่ยเราไปประมาณ100จังหวัดได้
ฮะ
เรามี 77 ลูก
เวอร์ไปโอเคแต่ว่าพอไปถ่ายเนี่ยบ้านคุณดูรกเหมือนคุณแบบว่าไม่มี
ทำไมฮะไม่มีเวลาไม่มีเวลา
ใช่ไหม
ก็น่าจะแบบมาถึงนอนแล้วก็
ปกติเนี่ยจะทำความสะอาดจะ
อืม
ต้องไปต่อ
ถูบ้านเช็ดนู่นเช็ดนี่แต่บางทีก็จ้างแม่บ้านมาทำบ้างแต่ครั้งเนี้ยไม่มีเวลาเลยช่วงนี้คือแบบว่าแน่นมากของเขิง
อืม ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
น่าเชื่อไหมฮะ
คุณชายเอิร์ธคุณเนียบ
บ้านรกนะ
อ่ะนี่คือห้อง master ที่เอิร์ธไม่ได้นอนแล้วเพราะว่าแอร์เสียนะครับเราเอิร์ธก็จะย้ายไปห้อง
หนูไม่ชอบของ
ไม่ยังไม่ว่างไงมันต้อง
เล็กห้องนอนเล็กเรามาดูกันดีกว่า
อ๋อต้องมา
มาคุมช่าง
คือไม่อยากให้ทุกคนเห็นเลยอ่ะ
ดูว่ะเออไม่มีคน
ไม่อยาก ให้ทุกคนเห็นห้องนี้เลยอ่ะ
ทำไม
เพราะมันเสีย look ไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
มานอนห้องนี้
ไม่เดี๋ยว
มิกเอิร์ธหักหลังเรา
ไม่ได้หักหลัง
ทำไม ทำไม
ห้องที่มิกมานอนใช่ปะเวลาอ่านหนัง
อะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นคุณหักหลังอะไรเหรอ
ไม่ได้หักหลังเลยทั้งนั้นก็คือเหมือนพี่อนนท์โทรมาถามว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเข้ามาดูบ้านจะมาเก็บบ้านให้อะไรอย่างงี้นี่ก็เลยว่าจริงเปล่าเข้ามาตอนไหนสรุปเป็นวันนี้อะไรเงี้ยก็เมื่อคืนก็กลับบ้านมาหลังจากทำงานใช่ไหมก็ไปนีโอรีบเก็บบ้านว่ะเอาข้างล่างก่อนให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่าข้างบ้านใช้
เออ อ่า อ่า
space เยอะกว่า
อืม
ห้องอื่นอะไรเงี้ยก็เลยขนของทั้งหมดมาไว้ในห้องเล็ก
อ๋อ
อืมจะเห็นเลยว่า มันจะขนาดไหน
อืม ใช
อะไรเกิดขึ้นกับคุณชายเอิร์ธคุณเนียบขนาดนี้
่
เปิดเลยดีกว่า
เอาละเอาละเอาละมาหนึ่งสองสามฮึบ
เออจริงไม่มีเวลา
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยดูหน้ามิก
ถามจริง
อ่ะ จริง
ที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยอันนี้คือรกมากมากแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
รกแล้ว
บอกเลยว่าเทียบห้องผมไม่ติดเลย
เออ
เวอร์
ตอนแรกเล่นห้องผมก็ไม่เบอร์นี้ขนาดนี้เหมือนกัน
จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่ทีมงานบอกว่าจะมาถ่ายทำอ่ะก็คือก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วส่วนของที่อยู่ข้างล่างของแฟนคลับเสื้อผ้าเนี่ยก็แยกไว้แล้วเรียบร้อยเขาเก็บไปแล้วเรียบร้อยอยู่อีก
เฮ้ยตุ๊กตาเยอะมาก
อืม
ที่หนึ่งแต่เนี้ยคือเรียวทั้งหมด
อืมอันนี้ขอนอกเรื่องแล้วกันนะ
ทำไมฮะ
เสื้อสวยเยอะเหมือนกันขอจุ๊บกลับไปได้ไหม
อันนี้คือเสื้อผ้าที่แฟนคลับให้ทั้งหมดเลยแล้วก็เอาไปซักแล้วก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้เวลาไปงานนู้นงานนี้หรือว่าไปออกไปข้างนอกไปเที่ยวเนี่ยก็หยิบใส่ได้สบาย
ฉันกับมีโอใครรกกว่ากันถ้าตอบ ฉันนี่ ฉันเหรอ
โอ้ยแรงแก
ใช่
ฉันลงตรงไหน
คือนีโอมันกินแล้วมันเก็บไง
เฮ้ยหมีเหมือนเราเลยปางตัวใหญ่
อะไรเงี้ยแต่มิกเวลากินแล้วแบบเหมือนแบบทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยเก็บทีหลังแต่นีโอมันเก็บเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าไอนีโออ่ะมันเพิ่งมาอยู่บ้านเอออาจจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอออยู่บ้านพี่ชายว่ะอะไรเงี้ยก็
เกรงใจ
อ้าวแล้วเหมือนด่ากูอยู่เลยอ่ะ
เก็บให้หน่อยแต่ไม่ใช่ไม่ได้ด่านี่เหมือนความเหมือนเป็นความสนิทใจกันแล้วเก็บเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะด่า
เออ
อ่าได้ได้
ไม่ได้ด่าไงก็
โอเค อ่ะ
เอาไง
ที่เขาบอกว่าข้างล่างของเขาเนี่ยสะอาดนักสะอาดหนา
อือฮึ
อืมว่า
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ได้
ปะคุณดูตรงบันได
เออนะเอ้ยฝากได้นี่ป่ะ
<laughs> เสื้อผ้าเสื้อผ้าอันนี้
เสื้อผ้าเหรอหรือมาขอค้นหน่อย
โรงแรมป่ะ
ใช่
ได้ไหมอันนี้คือตู้อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ตู้ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
ฟูด
กล่อง
อ๋อ
ฟูด
เสื้อผ้าใช่
เสื้อผ้าเสื้อผ้าหมดเลยขอดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง
ผ้าที่แฟนคลับให้มา
ขอดูหน่อยสิเออเออล่าสุดเลยเออเออเออั
อ๋อเสื้อผ้าที่แฟนคล บ
ยังไม่แกะออกมาเลยแม่
เก็บของ
โอ้
เออ
มีจ้ะมีไหนไม่ใช้ไม่ให้ไหม
แล้วก็งงเลย
ไม่มี
ไม่ขออะไรเลยได้ปะขออย่างเดียวเลย
จุ๊บกลับบ้าน
ขออะไร
ในนี้ขอถุงไว้นี้
ทำไมเงียบๆเดี๋ยวโดนเดี๋ยวขโมยขึ้น <laughs> นี่นี่นี่
หืม
ฉันมีอะไรให้ดู
กล่องเหรอ
ไม่ใช่จ้าข้างในกล่องเป็นของที่แฟนคลับให้มา
ตู้กับข้าวของเอิร์ธอุ้ยทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะลูก
เธอแป๊บนึง เป็นไรอ่ะ
อุ้ยสวยจุง
เป็นไรเหรอเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอแสบตาใช่ไหม
เป็นไรอ่ะ เออแสบตา
ไฟหรือเปล่า
โอ้ยหนูแสบตาแน่เลยอุ้ยน้ำตา
โอ้ โอ้ นั่งทำตาหยี
คือเมื่อกี้มิก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น
เนอะ
<laughs> ก็อยู่ๆอ่ะพี่ตากล้องก็ทักว่าเอดีน้ำตาไหลไม่อยู่เลยนี่ก็เลยมาดูให้เราก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเพื่อนบอ
อ่ะ
ว่า
กว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะพี่เอิร์ธฉีดสเปรย์แล้วน่าจะไปเข้าตาน้อง
อ๋อ โอ้โอ้
ใช่ไม่เห็นนะไม่เห็นแมวอยู่แป๊บนึงนะขอเวลานอก
<laughs> โอ้มันเป็นเนี่ยเนาะ
บางทีก็ไม่กล้าทำเพราะมันไม่ใช่แมวเราไง
โอ้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
บางทีแบบว่าเฮ้ยเราจับแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นี่หยอดได้แล้วนี่ ใจเย็น
เนอะเรียบร้อยแล้วเงี้ยเหรอ
เอาล่ะนี่คือของขวัญที่แฟนคลับให้เอิร์ธมา
อันนี้คือ
เป็นที่
ระบายสีใช่ไหม
เออใช่ปะ
ปักปะเขาเรียกอะไร
เออปะ
เออเอดินแป๊บนึงลูกพ่อทำงานอยู่
เออ
<laughs>
นี่เป็นรูปเอดินแน่ๆยินดีด้วยนะคะสำหรับงานแฟนมีตครั้งแรก
อันบ็อกอันบ็อก
โอ้โหอันนี้ตั้งแต่แฟนมิตเลย
โอ้ยน่ารัก
นี่ครับ น่ารักมากเขาวาดเองอันเนี่ยเอออันนี้
อุ้ยอันนี้เป็นรูปคู่
ใช่
ปากเหมือนกัน
ถ้าถามว่าสะดุดอะไรมากที่สุดคือเป็นสะดุดที่เขาแบบว่าเขาวาดเองอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นแบบ handmade เป็นแบบใช้ฝีมือทำอะไรเงี้ยเออ๋รู้สึกถึงว่าเขาตั้งใจทำให้เราจริงๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่ารูปอื่นๆจะไม่ตั้งใจทำนะ
ไหนไหนไหน อ อ อืม
อื
แต่เราแค่เราอินกับศิลปะไง
ม
อืม
เออแล้วพอเราเห็นรูปพวกเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย Amazing ดี
มันเป็น feel เราเป็น feel เรา
ใช่
แต่จะว่าไปนะพี่เอิร์ธ
ครับ
เอาจริงๆปะฉันเนี่ย
ทำไมฮะ
อยากจะมีรูปแก รูปฉันแล้วก็รูป
เฮ้ย
อืม
แมวเอาไว้ในบ้านหลังนี้
ได้ อ่าฮะ
ครอบครัว
ต้องทำยังไงต้องทำยังไง ก็ถ่ายรูป
<laughs> แค่ถ่ายรูป
แล้วก็ปริ้นเลย
ชงเองตอบเองเหรอ
ใช
เพราะว่าวัน่นี้เรามากับลูกค้า Canon Printer รุ่น Pixma G3020 รุ่นนี้เลยเราไปถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นกันเลยดีกว่า
ครับผม ดิกา
ดีกาดีกา
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายยังไงดี
เข้าไปตรงโซฟาอู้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้
เออเราอะเป็นอะไรเราอะ
เขาชอบคนใส่เสื้อสีแดง
เหมือนเขารู้ว่าแบบ
เขาไม่ชอบใส่เสื้อสีแดง
เขาไม่ชอบหนูจ้าเพราะหนูฉีดสเปรย์ใส่เขาจ้า หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอดินนิ่งมาก เฮ้ยดูสุนทร
โอเค
โอ้
เหมือนแบบถ่ายรูปกับเด็กอะ
เอาล่ะเราถ่ายรูปกับลูกๆเสร็จแล้วนะฮะเราอยากได้รูปที่เป็นแผ่นจริงๆอ่ะทำไงได้บ้าง
ปิ้น
ดูแล้วค่ะอย่างที่เราเคยบอกไปว่าเราอ่ะอยากได้รูปครอบครัวกันใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ช็อตช็อต
เมื่อกี้เขินเหมือนกันนะดี
วาวาซาดเขินอยู่
เรามาเลือกรูปกันดีกว่า
อุ้ยรูปดี
เอารูปนี้
เขาเลือกรูปนี้ผมเลือกบ้างดีกว่า
คุณมีแค่อันเดียวเดี๋ยวมีแค่อันเดียวกรอบรูปอ่ะ
ผมมีสิทธิ์เลือกนะแล้วเราให้
โอเค แล้วแต่คุณสองด้านได้ไม่ติดไม่ติด
ด้านหลังได้ ได้นะ เอารูปนี้ชอบรูปอะไรแบบ
โอเคตอนแรกทีมงานบอกว่า
มา เออ
เนี่ยเดี๋ยวเอิร์ธอ่ะสอนมิกปริ้นรูปแล้วแล้วตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
เออ
มิกก็ต้องตอบแทนบุญคุณบ้างก็คือไป
โอ้ทำไม
เออ
ทำอาหารให้แ
คุณเลยเหรอ
เออ
ต่เนี่ยคุณทำอาหาร เลยไป
เมื่อแล้ว ตอนนี้เวลา
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
3 ทุ่มละ
ทำงานเยอะ
ใช่อ่ะหิวข้าวแล้วโอ้หิว
หิวข้าวแล้ว
โอ้ย
มา
เห
ถ้าหิวอะบัง
มือนจะซิม
หิวมัน
จะซีมา
อย่างนี้
หิวมันสิ
ไป
ขอรอ
เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับผมก็คือเม
ยังไม่จบ
นู
ของจริง
มันจะซิมที่ชอบ
อะไร
มันจะซิม
อย่าเดี๋ยวมันโขกหัวโต๊ะสงสารโต๊ะ
มึงเกินไป
ไม่ไหวแล้วตาย
พอก่อน
ตาย
เมนูที่เราจะทำในวันนี้พอแล้ว
ลงไปนอน
ต้มยำกุ้งเป็นอาหาร
ขอร้อง
โอ้ตาย
ในอุดมคติคุณไหม
ได้นะมันมีความแซ่บมีความเผ็ดที่ลงตัว
โอ้ตาย
ตอนนี้เรากำลังทำการแกะจุ้ง
หรือว่าไฟไหม้
ไฟไหม้อีกเหรอยังไม่จบเหรอเออวิ่งวนวิ่งวน
อ๋อ ไม่
เอิร์
อะไรอ่ะ
ธน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมมา เหตุผลที่อยากให้มิกทำต้มยำกุ้งเนี่ยเพราะว่ามิกเคยทำให้เอิร์ธกิน
แล้วชอบไหมผมร่วงไหม
เพื่อระลึกความทรงจำซะหน่อย
ผมร่วงไหมผงชูรสเยอะ
แล้วชอบไหม
ชอบอร่อยครับอร่อย
อร่อยพอที่จะเปิดร้านอาหารเลยได้ปะ
ได้สบายเบลอเรียนก็เก่งการแสดงก็เก่งร้องเพลงก็เก่งทำอาหารก็เก่ง
เมื่อกี้มันชมเราหรือมันรำคาญเราวะ
ชม
แต่ปกติคุณไม่ค่อยชมผมนะ
กูชอบการอวยอ่ะ
ผมชมคุณตลอดแต่แค่ไม่ได้ชมให้ใครเห็น
ไม่ชอบไม่เห็น
สรุปคือชมหรือไม่ชม
เด็กคนนี้มันแบบว่ามีวินัยดีเรื่อง manage เวลา manage ชีวิตของตัวเองได้ดีแล้วความสามารถก็รอบตัวจริงๆอันนี้คือจริงจังนะไม่ได้แกล้ง
เออ เอาอีกแล้วครับ
กำลังจะขอบคุณแต่ว่าสมาธิกับเปลือกเนี่ยสูงมากเลยอีกไม่กี่
เกือบดีแล้ว
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มิกอายุ16 ปีนี้มิกอายุ23กำลังจะ24 ละ 8 ปีแล้วนะ
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว หมายถึงรู้จักกันมากี่ปีแล้ว
ยังไงบ้างพี่เอิร์ธให้พี่เอิร์ธเล่าดีกว่า
มันมีหลายช่วงที่แบบสนิทกันแล้วก็ช่วงหนึ่งที่มันแบบมิกเรียนหนักเลยก็เรียนอะไรเงี้ยก็ห่างกันไปแต่กลับมาทำงานก็เจอกันเกือบทุกวันอะไรเงี้ยก็เป็นแบบ
อืม อืม
เลิกเล่าแล้วนะ
เห็นน้องเขาโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็เห็นว่าน้องเขาตั้งใจทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้น้อง
โอ
อื้
ย
ม
ของพี่เอิร์ธเหรอ คือตอนที่รู้จักกันเนี่ยมันเป็น part ของแบบว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกัน
อืม
แบบนี้อ่ะ มันตอนนั้นเป็นเรื่องแบบว่าเด็ก cast งานเด็กที่แบบว่าไป
อืม
cast งานด้วยกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย feel ที่รู้จักตอนนั้นมันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบนึงคือเป็นเพื่อน
เออเออ
เป็น feel เป็นพี่ที่เป็นเพื่อน
แป๊บนึงนะ
แต่พอเนี้ยมันมากกว่าคำว่าพี่เพื่อนมันคือการเป็น partner การทำงานร่วมกันจริงๆคือ
อ๋อ
เป็นแบบคู่ซีทำงานมึงอะอยากพากูเลิกลักดิ
การที่เราทำงานตรงจุดเนี้ยการแสดงคู่กันอ่ะบางทีมันเป็นมากกว่าแบบมากกว่าการทำงานเฉยๆอ่ะบางทีมันต้องคุยกันว่าเฮ้ยตรงนี้เราทำได้ไหม
มึงเอามึงให้กูคิดยังไงบาง
เรายังไงดีอะไรเงี้ยหรือเวลาเราตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเราก็ต้องคุยกันว่าน้องโอเคไหมพี่โอเคไหมอะไรเงี้ย
อ่ะ มึงให้กูคิดยังไง
พอมาเห็นอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้ว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนตั้งใจมากคือเขาอะชอบบอกว่าเอ้ยเขาแบบไม่ถนัดเรื่องนี้ไม่ถนัดเรื่องนี้แต่ว่าผมเนี่ยอยู่เขามาตลอดผมเห็นพัฒนาการของเขามาตลอดว่าเขาตั้งใจทำทุกอย่างแบบเต็มความสามารถเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เขินอะ รูปเอิร์ธน่ารักอืม
อืม
แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว้าวกับเขามากที่สุดคือความสามารถทางการแสดงเว้ย เป็นคนในไม่กี่คนที่ผมรู้สึกว้าวแบบโอ้อย่างเงี้ยเลย
เอายังไงอ่ะ
การเล่นละครการแสดงอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขามีคือเขามีสมาธิต่อผู้เล่นสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาผมมองเขาอ่ะคือผมไม่รู้นะในกล้องมันจะเห็นการแสดงออกทางอะไรหลายอย่างมันชัดขนาดไหนแต่สำหรับผมผมเป็นคู่เล่นกับพี่เอิร์ธอ่ะคือผมเห็นว่าเขามาจาก
อ๋อ
inner จริงๆ
อืม
แล้ว in-ear มีไหม
เนี่ย
กูสาดราม่า <laughs> เราเล่นข้อเสียคืออะไร
เอาต่อเร็วต่อ ข้อเสียของมิกไม่ได้มีเยอะแต่แค่เป็นข้อเสียที่แบบกิบบิบย่อยๆอะไรเงี้ยก็คือนะเขาชอบลืมของอย่างเช่น EP ไหนฮะที่พาต้องพาแมวไป
ลืมแมวอ่ะ
อ๋อ
ต้องพาแมวไปสปาลืมแมว
เออก็ลืม แมว
เรา
ทำไมมีแมวตัวเดียวนะ
บิ๊กเบนไงใช่
ทำไมมีแมวตัวเดียวอะเหรอ
เออก็ยังไงล่ะมิกพูดไปครับ
ลืมเอาแมวมา
ซึ่งแมวเนี่ยเป็นจุดตัวสำคัญเลยที่ต้องแบบต้องเอาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ลืมแมวผมว่า
หนึ่งตัว
อันนี้ผมขอ
โอเค
defend ได้ปะจริงๆแล้วอะปกติคือผมเป็นคนที่ลืมเว้ยแต่ว่าผมไม่ได้ลืมหนักขนาดเนี้ยโดยปกติแล้วอะแต่หลังๆมันนอนน้อยแล้วคือผมอะสติมันไม่ค่อยมีอะพอเราทำงานด้วยแล้วผมอะเรียนด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่าง
เออเออ อืม อืมกำลังจะบอกว่านอนน้อย เออ
เออมันเห็นเวลา
มันเลยแบบกดไปหมดเลยอะอย่างตอนนั้นใช่ปะถ่ายละครกับพี่เอิร์ธถ่ายมาทั้งคืนแล้วอะถึงห้องตี 4อะคนอื่นก็คือกลับไปหลับไปนอนอะแต่ผมอะมี
ตื่นไปเรียน8 โมงวะ
present 9 โมงผมก็คืออยู่ตี 4จนถึงผมได้นอน present จนถึง11 โมงแล้วผมถึงจะได้นอน
เออ
เข้าใจ
การทำงานไปด้วยการเรียนไปด้วยมันดีนะเว้ยแต่มันเหนื่อย
แต่ต้อง manage
แต่มันเหนื่อยใช่จริง
ใช่มันเหนื่อย
มันเหนื่อยจริง
ผมไม่ได้บอกนะว่าแบบไหนมันดีแบบมันดีกว่ากันอ่ะการใช้ชีวิตของแต่ละคนอ่ะเราไม่สามารถไปบอกได้เฮ้ยแบบนี้มันดีกว่าแบบนี้มันดีกว่าสำหรับผมอะผมใช้ชีวิตแบบนี้ผม
ตอนใช่ตอนเรียนปโทอะแบบ ใช่
อืม
พูดเลยว่ามันก็ดีนะแต่ถามว่าจะไม่ทำหรอผมก็จะทำอยู่ดีแล้วผมก็จะทำให้ดีขึ้นไปอีกทุกวันทุกวันเลย
อืม อืมน่ารัก
แต่มันเหนื่อย
แต่มันเหนื่อยแค่นั้นแหละ
ใช่คือไอ้เรื่องการลืมเนี่ยมันไม่เข้าใจว่ามันเหนื่อยเว้ยแต่แบบว่า
ใช่แต่มันสนุกนะ
นอนสะสมอ่ะ
แต่บางครั้งคุณก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทำงานวันนี้คุณก็ลืม
อ๋อสติไม่ค่อยมี <laughs>
ไม่บางที
ก็คือนั่นแหละคือข้อเสียแบบเล็กๆน้อยๆคือขี้ลืมนั่นแหละครับ
ต่ออะไรอีก ใช่ใช่ ข้อเสียของพี่เอิร์ธหรอ
นับมือ
เขาชอบคิดมากความคิดมากของเขาไม่ใช่ความคิดมากที่แบบว่าคิดมากแล้วแบบพูดอ่ะเขาบอกว่าไม่ได้เป็นไรนะแต่ทุกครั้งที่แบบแต่เป็น
อืม อืม เป็นแหละแต่ไม่พูดอืม
หรือว่ามีอะไรแล้วคุณไม่ชอบพูดอ่ะ
อ๋อ
เออซึ่งแบบอ่ะสมมติบางวันเขามีเรื่องเครียดอะไรเงี้ยเราก็กะไปเล่นด้วยเต็มที่เลยแล้วแต่วันนั้นเขามีปัญหาหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ อืมยากนะ เออ entertain
ปัญหาอะไรตอนไหน
อะไรปัญหาอะไร ใช่แกชอบเป็นอย่างนี้เว้ยบางทีแบบ
จริงเหรอ
กันไกลหลุด
ตอนไหนอ่ะ
บอกว่าอยู่ๆก็ขึ้นมาอยู่ก็เสียงนิ่งอยู่ๆก็นิ่งเราก็เฮ้ยโกรธอะไรกูเปล่าวะหรือว่าเราทำบางทีเราสงสัยว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าแต่เขาบอกก็ไม่ได้เป็นไรนะ
มันทำตัวไม่ถูกเว้ยเออ
ไม่เป็นอะไร
เออแต่บางทีเรางงไงว่ามันพอมันไม่มีความ
เสียงปกติ
stable เราก็เลยแบบเฮ้ยวันนี้เราทำอะไรเขาหรือเปล่านะหรือว่าเขาโกรธอะไรคนอื่นมา
อ่าเข้าใจเข้าใจเออแต่
เอ อเราก็ไม่รู้
ก็เป็นนะ
ซึ่งจริงๆเรา
ไง
ผู้ชายตัวไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรเลยเออไม่มีอะไรใช่
เออซึ่งก็บอกก็ไม่มีอะไรแต่แบบเป็นคนเดาอารมณ์ยาก
มันไม่ยากนะ
ไม่แล้วบางทีเราเข้าไม่ถูกเว้ยบางทีแบบว่าบางวันก็เล่นได้บางวันก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
อืม
อ่ะเขามี mission ให้เราแบบนี้
เออยังไง
คือถ้าเขาเปิดเพลงเนี่ยเราก็ต้องเต้นตามเพลงแบบ
อ่ะ
ท่าเซ็กซี่
เผ็ดไหมวะ
อ่ะ
เออเลยเหรอ
แล้วก็ต้องหยุดทุกกิจกรรมที่ทำอยู่
โอเค
กุ้งเยอะมาก
โอเคอ่ะกุ้งเสร็จแล้วนะครับเราจะทำอะไรอีกฮะอันนี้
ไม่อยากกินเลยอ่ะ
เรา
หั่นแล้วเรียบร้อย
หั่นผักละกันหั่นมะนาวแล้วก็คั้นใส่ถ้วยละกันเนาะ
หั่นผักมะนาว โอเคหนึ่งสองสาม เออนี่เหรอ
อ่ะมิกเปิดแก๊สเอาน้ำ
เปิดแก๊สน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่ม เดี๋ยวใส่อีกขวดนึง
เป็นไรเต้น
เต้นเต้นเพราะว่าเพลง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งทำท่าเซ็กซี่
เอาเลยเออ
ราดเหรอ ได้เดี๋ยวราดให้
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออลืมไปเลยนะว่ามี mission อยู่เมื่อกี้จำไม่ได้เลย
เสียงสตาร์เบื้องหลังคือแบบ
อ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
มึงพี่
เออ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 
ดัง
มึงอะไรอะไรสิ
เอาอีกคนหิวหิวหิว มิกคือแบบกูจะทำเสร็จไหมเออ
โอเคเที่ยงคืนนะวันนี้
โอ้ย
พอเหอะ
ไม่ต้องทำ
เลิกเลิกไม่ต้องกิน
โอเคพอแล้วเนาะพี่เนาะแค่นี้พอแล้ว
แต่มิกเคยบอกว่ามีสูตรต้มยำแบบสูตรมิกกับสูตร
เออจำไม่ได้แล้วพี่
อุตส่าห์จะหลีดเข้าเออ
คุณต้องมีสตินะคุณต้องมีสตินะ
จำไม่ได้นานไปแล้วขั้นตอนนี้คือการตบพริก อุ้ยเจ็บนิ้ว
เออ
ไม่เอามีดบาดแล้วก็ใช้มือทุบอย่างนี้
ไม่ใช่
ผิดหวัง
หิวแล้วหิวแล้ว
จะอยู่ในขนาดนั้น
พูดเนื้อตัวสกปรกบ้างวันนี้
อ๋ออยากอาบน้ำ
ช่วยกันไว้
acting ที่ไหนเนี่ย
เดือดซิมเดือดซิม
อีกเหรอ เฮ้ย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 
ระวังนะพริกอ่ะ
เออเออมันแสบเด้อ
เดี๋ยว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 
มะนาวเหรอ
โอ้โอ้ยตะไคร้โอ้ย เอิ่ม อ่ะทำจริงละ
ตอนนี้คือเรากำลังใส่เห็ดลงไปใส่เครื่องปรุงใส่เกือบทุกอย่างแล้วเหลือแค่กุ้ง แต่กุ้งล้างแล้วใช่ไหมพี่เอิร์ธล้างใช่ปะ
ยัง
ต้องล้างด้วยเหรอ
นี่สั่งตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้เราก็โอ้ล้างเสร็จแล้ว
ยังไง
นี่ไงเป็นเดอะซิมอยู่นั่นแหละ ไม่ล้างกุ้งเมื่อกี้
ใช่ร้องเพลง
ยังอีกยังอีกต่อ
เครื่องปรุงเติมยัง
ต้มยำกุ้งน้ำใสยังเอ่ย
เครื่องปรุงยังไม่เติม
ทำไมจะเติมหน้าก่อนหน้าซีดหมดแล้วตอนนี้
ซีดเหรอเบรกถ่ายแต่งหน้าก่อนได้ปะ
เติมนะ
หน้าอยากเป็นยังไงสีหน้าอยากเป็นยังไง
อยากได้สีเขียว
ตรงไหน
เดี๋ยว
เขียวครึ่งหน้า
ได้
เดี๋ยวนะ
หน้าสีอะไร
อีกครึ่งหน้าตรงนี้นะ
สีไหน
ม่วงแกมชมพู
ม่วงโอ๊ย
อันนี้ครึ่งนี้นะ เหลือตรงนี้ตรงเนี้
กูสงสารคนตัดต่อ
ยคือสีฟ้าน้ำทะเลลึก500 เมตร
อุ้ย
เป็นยังไงวะ
สี สีประจำคณะเราสีฟ้าน้ำทะเลลึก
อีกอันนี้ข้างบนนี้เหลือเอาเป็นสีง่ายๆแล้วกัน
500 เมตรนะมึง
ไม่มี500 เมตร
สีอะไร
โอรสอมเปรี้ยว
เปรี้ยว
เป็นไงวะ
มาได้เด้อ
อุ้ย
คนไหมคน
กินต้มยำกุ้งไหมเย็นนี้ยังไงเนาะ
คน
โอ้ที่ตกแต่งไปไม่มีความหมายละ
คือไม่ได้ที่ตกแต่งเลยอ่ะ
ช้อนเล็กไปเปล่าวะ
ช้อนเล็กมากจริงๆ
ยังไม่ทัน
ให้
ช้อนของ
ได้โชว์
ชิมให้
หวาน
เลย
ชิม
อ๋อเพราะฉันเล็ก
อืมอร่อยนะเหมือนกินอยู่ในภัตตาคารหรูๆเลย
พัดคันหรูๆเลยเด้อ
พูดจริงอร่อยอร่อยเพราะว่ามิกเขาทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วดู
อร่อย
ดูดีเนาะ
สีน่ากินมากเดี๋ยว ให้กล้องดู
เฮ้ยอร่อยนะ
ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆสัก
เออกุ้งแน่นมากกูนึกว่ายกทะเล
ถ้วยหนึ่ง
จะพอดี
มา
โอ้โห finally เลยอ่ะ
เลยเนาะ
ฟินก็วันนี้มาทำกับข้าวให้กินด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้กินฝีมือของน้องมิกอีกครั้งหนึ่ง
คิดถึงฝีมือฉันนะดิ
เออ
แน่นอนที่สุดพวกเราสองคนนะครับขอขอบคุณ Canon Printer รุ่น Pixma G3020 ด้วยนะครับที่ทำให้เรามีรูปสวยๆได้ตั้งประดับไว้ที่บ้าน
น่ารัก
ใช่ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากรายการ EMS Earth Mix Space นะครับ ทุกวันศุกร์เว้นศุกร์นะครับ เวลา 18 นาฬิกาทาง YouTube ของ GMMTV ครับผม
ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อ่ะเรามาสู่เทปตามใจมิก วันนี้จะพามิกไปกินของเผ็ดกัน
ทำใส่มิก
เฮ้ยผ่านมาแล้ว
เอาผ่านมาแล้วเหรอ โอเค
ถ่ายมาแล้ว
วันนี้ก็จะใช้พริกประมาณนี้ ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
เพราะว่าต้มยำมันต้องการความแซ่บอยู่แล้ว
เออ อ่า
แซ่บ
ใส่เครื่องลงไปใช่ไหมมิก
น่าจะกินได้ใช่ไหมเออ
ใส่เครื่องลงไป
นางไม่กินเผ็ดนะ
เอาจริงว่าอยากเป็นตลกเหมือนกันนะ
อยากเป็นตลก
เป็นได้หมดเนาะ
เอออยากเป็นตลกเหมือนกันเหนื่อย
คนเก่งเป็นได้หมดเป็นนักแสดงก็ได้เป็นนักร้องก็ได้เป็นพิธีกรเป็นตลกก็ยังได้เลยมิกอะโอ้โหโคตรเก่งเลยคนเราอะ ทำอาหารก็เก่ง
อืม
เขาอวยแปลกๆวะ
เหมือนเขาบอกเราทำหลายอย่างแล้วแต่ไม่เก่งเลยอ่ะ
เอาเก่งอยากเป็นอะไรอยากบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
EMS Earth Mix Space
คืออยากให้เขา พอก่อนอยากขายขำอยากขายขำ
เออ ใช่ใช่เขาขายขำเราไม่มีงานทำเออ เฮ้ยเกินไป ก็ว่าเอออยู่
แก ฉันฟังอ่ะฉันเลิกลากละ
มึง ให้กูคิดยังไงคือ
เขาเพื่อนกันเขาซีกันเขาทำงานมาเนี่ยรู้จักกันมา8 ปีไปทำงานด้วยกันมึงคิดมาก
มึง
มึงอย่าทำให้กูเลิกลาก
มึงเอาเลยแบบไม่คิดก่อนคือก่อนหน้านี้บอกว่าเออก็รู้จักกันแบบพี่แบบเพื่อนเอ้า
<laughs> เออ
แล้วตอนนี้คือ partner อ๋อ
เออ
ไง
อืม
เออ <laughs> ก็ได้นะแต่แบบแกย้อ้นกลับไปดูหน้ากูก็หน้าแดงอยู่นะเออ
ได เออ
เฮ้ยยังไงอ่ะหรือเราบอกเขาไปเลยไหม
<laughs> อะไร
เปล่าก็เพื่อนกัน
เออ
partner
partner ที่ซีกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ ก็ว่าเออพักพิงได
ใช่
เออมีบ้านให้อยู่เอออ๋อ
อื ม
แหละเออใช่ใช่ใช่กูว่าเออใช่
<laughs>
<laughs> อ่ะประมาณนี้สำหรับ EMS Earth Mix Space EP 8 นะจ๊ะก็เดี๋ยวไปเจอกัน EP ถัดไปใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่นะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย